เตรียมตัวออกไปช็อป Costco กันค่ะเพื่อนๆค่ะ ช้อปปิ้งอาทิตย์ละครั้งเนาะค่ะ โอ้ยบรรยากาศดีเหลือหลายค่ะ หาซื้อของมาใส่ตู้เย็นไว้ทำกินอาทิตย์ละครั้งค่ะ มาไปกันเลยไปเจอกันที่ Costco เนาะค่ะเนาะ อ๋อ วันนี้เรามาช้อปปิ้ง Costco คือเก่าค่ะ อาทิตย์ละครั้งนะคะช้อปปิ้งค่ะ อาทิตย์ละครั้ง Daddy
Yeah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
and นาริน อ่า good girl แผนกขนมขบเคี้ยวนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่แหละค่ะอาทิตย์ละครั้งช้อปปิ้งของแม่ปาง น้องนารินมา เอาโอริโอ โอริโอ ของโปรดบ้านนี้ค่ะ นี่เลย ของโปรดสองพ่อลูกค่ะ เดี๋ยวติดคน เดี๋ยวติดคนพยายามมาให้ติดคน อืมค่ะแผนกขนมขบเคี้ยวค่ะ
Oh, you were, you were flying, that's all, yeah. But it's okay, we got it back.
ได้ของเลยก็กลับบ้านกลับบ้านกลับบ้าน
Well, we can do more things.
เอาของเข้ารถกลับบ้านกันค่ะ ขาดไม่ได้ก็คือแตงโมกับปลาแซลมอนนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะ เชอร์รี่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญ ตัวเอาของเข้ารถก่อนนะคะเนาะ ช้อปปิ้งนี่เลยค่ะ Costco คือเก่าค่ะ ช้อปปิ้งมาถึงบ้านเอาของเข้าตู้เย็นเรียบร้อยก็มาค่ะ ย่างสะโพกไก่ค่ะ อาหารเย็นนะคะ อืม สะโพกไก่ย่างพริกไทยดำนะคะเพื่อนๆค่ะ พริกไทยดำ สีเหลืองน่าทานบ่ค่ะ บรรยากาศดีดี แต่ว่าร้อน ร้อนมากค่ะ ดูสะโพกไก่ย่าง สีเหลือง สวยงามเนาะ โอ้ย ธรรมชาติมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ธรรมชาติมาก เสียงนกร้องฟังสิคะ เจี๊ยวเจ้าเจี๊ยวเจ้าเลยเสียงนก ธรรมชาติอีหลีค่ะ ดูใบไอ้เนี่ยค่ะ ใบหูช้างนี่ค่ะ แม่บ้านปลูกมาสามเดือนแล้วค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ โอ้ย ชอบธรรมชาติทางอเมริกาจังเลย แต่ว่าร้อนนะคะ ร้อนมาแต่วันจันทร์แล้วค่ะ อืม ใกล้ได้ที่แล้วมั้งเนี่ย ดูน้องหมา น้องหมาแอบดู ไก่ย่างได้แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ มาดูกันค่ะว่าได้ยัง ว่าได้ยังไก่ของแม่บ้านไก่ย่างพริกไทยดำ อืม ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เอาออกจากเตาเลยค่ะ ได้แล้วก็เอาออกจากเตาเลยสีสัน อืม กินกับส้มตำเนาะค่ะเนาะ ส้มตำทำแจ่วแซ่บๆ อือหือ สุดยอดเลย หน้าตาเป็นไงมั่งคะ สวยปะขอตัวไปเสิร์ฟอาหารเย็นก่อนค่ะ ลิลลี่หน้าบ้านบานแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ดูขนาดเก็บขึ้นวันก้อนนะคะ สตรอเบอรี่นะคะ เก็บขึ้นวันก้อนที่พาเก็บนะคะ สุกเต็มอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ แดงเป็นร้อนเป็นแหลน เก็บนำบ่ทันอีหลีค่ะ สุกดีดีเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ อืม อืม เต็ม สวยมากเลย ลิลลี่สีเหลือง เสียดายสตรอเบอรี่นี่ค่ะ กุหลาบไก่จะโรยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยมากเลย ให้แม่ดูก่อนลูก ให้แม่ดูท้องผ่าตัดสิลูก ให้แม่ดูแผลผ่าตัดสิลูก โอ้ยดีขึ้นแล้วนะลูกนะอ๋อ แผลดีขึ้นแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณค่ะ แผลผ่าตัดทำหมันดีขึ้น แผลน้องหมาดีแล้วแม่บ้านจะเอาขึ้นไปอาบน้ำนะคะเพื่อนๆค่ะ น้องหมากุกกี้ได้เวลาอาบน้ำแล้วค่ะ แผลทำหมันดีแล้ว แผลทำหมันดีแล้วค่ะ โอ้ย ยิงแขวสกันดีเนาะยิงแขว
น้องหมาขึ้นมาอาบน้ำค่ะ น้องหมาขึ้นมาอาบน้ำ
นั่นน่ะนั่นน่ะ สบายตัวอาบน้ำ สบายตัวอาบน้ำอ่านอ่านเอิ้นโอ้ย สบายตัวเพิ่นได้อาบน้ำ Good girl good girl เออน่ะ โอ้ย ดีใจบางอย่างคักนะ หลังจากผ่าตัดทำหมันมาก็ยังทันได้อาบน้ำค่ะ มันนี่แผลดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นเลยเนี่ยค่ะ ได้อาบน้ำค่ะ นั่นน่ะ โอ้ยเนาะดีใจคึกคืนเลย คึกคัก กุกกี้ อาบน้ำแล้วสบายตัววิ่งโชว์ออฟใหญ่เลย วันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณที่เขามาชมคลิปให้แม่ปางกับน้องณลินนะคะ บ๊ายบาย